ปุ๊บ มีตัว อีปุ่มอีกแล้วนะนี่ไปฮะสองแต้ม
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
อ่ะ มาอีกหนึ่ง แต้มนะของผม
Baby's bad, oh baby's hella bad.
โอ้โหไซส์ดี ด้วย สี่ขีด ด้วย
After her there ain't no coming back.
ดูเหยื่อนะอีปุ่มอีก แล้วนะ
Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees.
อือหือ กัดอีกแล้ว
My imagination of her body gets the best of me.
โอ้
Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place.
อือหือ
Off the liquor that we chase, Casamigos to the face.
อือ
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
กัดนะ อยู่ด้วย
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง ที ยู แอล Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนนาน้ำท่วมนะหมายใหม่นะวันนี้น้าปอนนะพามาอือหือก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะเซตอุปกรณ์ยังเป็นเซตเดิมนะเป็น ชุด bait casting นะเป็น Shimano Majestic weight แปดขีดสิบหกนะรอกก็เป็น Daiwa พี อาร์ หนึ่งร้อย ใส่ พี อี หนึ่งจุดห้าใส่ช็อคหน้าก็สามสิบปอนด์นะเหยื่อวันนี้ก็เป็น เนี่ยอีปุ่มเหมือนเดิมอ่ะประมาณนี้ เอออาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ตามสถานการณ์นะ นาน้ำท่วมนี้ก็อาจจะต้องตีให้ดังหรืออาจจะต้องตีให้เงียบก็ไม่รู้ด้วยไม่เคยมาเนี่ยหมายแปลกๆนี้ก็ต้องมา ดูนิสัยปลาเอาตามดาบหน้าเอาไปลุยเอาแล้วถ้าใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะไปลุยตามหาแต้มแรกกันดีกว่าฮะไป ลุยครับลุย เป็นอีปุ่มไปก่อนนะโซโล่ไปก่อน หมายค่อนข้างกว้างพอสมควร เอา ติดกับหลอดก็เอา ยังไม่รู้นิสัยปลานะต้อง คอยดูมัน นะตัวเล็กตัวเล็ก มีตัวเล็กมาโฉบเหยื่อนิดหน่อย ตัวเล็กแท้ละ ตียังไม่ค่อยแม่นนะ โอ้ย โดดมีโดด <laughs> เอาแล้วแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ กัดกัดกระชากตามสไตล์ปานาโอเค กัดโดดหลุดไปตัวตัวเล็ก แต่กัดตรงร่องตรงนู้นนะไม่ได้กัดในนา อุ๊ย อุ๊ย เบ็ดหักไปเนี่ยกู ไม่เห็นกิ่งไม้ กัดกัด เอาอีกแล้วนะดีนะคัน Shimano เอาอยู่ เกือบแล้ว ตัวเล็ก เอาใหม่ต้องหาเหลี่ยมดีๆกัน ลดซ้ายเนี่ย ตรงนู้นดีกว่าขึ้นจิก อืมมีดันน้ำใส่อยู่ อุ้ยกัดตามมาถึงนี่เลยนะว่ะ เดี๋ยว action ดำน้ำเดี๋ยวก่อน อุ้ยหลุด อืม สามขีดได้ กัดอีกแล้ว โอ้ยกัดดีวะ โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย แหมตัวแค่เนี้ย ว่ากัดไม่โดนนะโอ้ยหลุด <laughs> ปล่อยมันไปนะ ตัวเล็กก็ว่ากัดไม่โดน กัดใหญ่ตัวเล็กนิดเดียว ไป ตัวนี้ยังไม่นับแต้มนะ <laughs> โอ้ตัวเล็กยังวะ ไซบอสไปเลยมั้งแต่ยังไงไซบอสมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะ หมายอย่างนี้ โอ้โหได้แล้วนะแต้มแรก <laughs> ไซส์นี้เลยนะโอ้โหเนี่ย ได้หมดได้หมดนะเล็กใหญ่นับหนึ่งครับ เอามาถุงเลย อ่า น้ำปอนเนาะเต็มแรกเต็มแรก เปิดหัว ใช้เกลือนะ แต่ดูหมายนะมันต้องมีไซบอสแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยๆตามหากันไป โอ้โห เอาแล้วแต้มที่สองนะ ของน้าปอนอีกแล้วตอนนี้ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดี อ๋อก็ไม่ดีใช้ประมาณสองสามขีดอีกแล้ว ต้องไปดูว่าเหยื่ออะไรเขาใช้เหยื่ออะไรจะต้องให้ไปดูจริงๆนะ นี่ โอ้ตัวนี้เต็มปากเต็มคำเลยนะนี่ดู อีปุ่มอีกแล้วนะนี่ไปฮะสองแต้มแล้วโดนน้ำแล้วโดนพามาเชือดนะหมายนี้ ไปตามหาแต้มต่อไปกัน อ่ะเดี๋ยวมาลองย้ำตรงนี้ดู ย้ำแคนย้ำแคน เอา หลุด <laughs> โอ้โห กำ น่าจะไอตัวเดียวกับตัวแรกที่หลุดเลยนะ ไซส์เดียวกัน โอ้มันก็ไม่กลัวคนเนาะ ตามมาแบบอือหือ
ก็ไซป๊อกก็ไซป๊อกกันเนาะ
อ่ะมาอีกหนึ่งแต้มนะของผม โอ้โหไซส์ดีด้วยสี่ขีดห้าขีดดูเหยื่อนะอีปุ่มอีกแล้วนะ คนพามาโดนเชือดอีกแล้วผมอะ แต้มที่สามของเขานะผมยังไม่ได้สักแต้มเลยนะ <laughs> ไปตามหาแต้มต่อไปกัน นี่เราจะ ถูกใครเชิญไปไหนก็จะโดนเชือดทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ไปกันนักกอล์ฟก็โดนนะโอ้โห กดยับเลยตรงนู้นอะ มานี่ก็ น้าปอนโดนอีกอะสามแต้ม โอ้โห ย่ำแย่นะฝีมือเวลาไปตีกับคนอื่นนี่ ส่วนมากจะเหงา ต้องแอบไปตีคนเดียวนะส่วนใหญ่จะได้ตัว ลองสังเกตดูดิถ้าไปกับใครก็ช่างอ่ะส่วนมากจะเงียบนะ ไปกับน้องต๊อบเออมีไปกับน้องต๊อบอะที่ได้ปลาช่อนบุฟเฟ่อันนั้นอันนั้นได้เยอะอยู่ แต่น้องอัดนี่ ไปน้องอัดก็เงียบนะได้ตัวสองตัว ไปกับนักกอล์ฟนี่โดนเชือดเลย นี่ไปกับน้าปาล์ม ก็ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะหลุด บ้าง วัดไม่โดนส่วนมากตัวเล็ก มันคือการพักผ่อนนะอย่าไปซีเรียสนะ โอ้โหอีกตัวแล้ว เอาเรื่องล่องนิดเดียวนะ แต้มที่สี่แล้วผมโดนเชือดจริงๆแล้ววันนี้ <laughs> นั่นแหละฮะการพักผ่อนคือการโดน <laughs> หูไซส์ดีด้วย เหยื่อน่าจะเป็นอีปุ่มเหมือนเดิมนะนี่ดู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 วันนี้นี่มันเป็นรับบทตากล้องนะโอ้โห เต็มปากเต็มคำอีกแล้วไซส์ดีเลยอะแล้วดูหมายนะดูดูดูล่องแค่นี้นะกดมาสองแต้มนะนะปอน เจ๋วโคตรหมาน นะฮะ ผมเนี่ยต้องตามหาแต้มต่อไปกันล่องนิดเดียว แล้วมันไม่ตื่นคนเลยเนาะโดนไปก็ยังกัดอยู่ อ่ะลองดูใหม่อ่ะต้องแย่งนะเพื่อความอยู่รอด อือกัดอีกแล้ว โอ้โห กัดเยอะ แต้มที่สามที่สี่แล้วมั้ง ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่กว่าตัวที่ได้ด้วยเย็ดเค โอ้โหโดนอย่างนี้ นี่ดูลิงฝั่งนะ กว่าจะโดนนะ หนึ่งแต้ม โอ้โห ไซส์ไม่ดีด้วยไซส์เล็กนะ โอ้โห กระรอดแห้วนะถ้าไม่ได้กบยาง เรื่อยเปื่อยนี่นะ <laughs> กบยาง อีปุ่มนี่โอ้โหมันจะได้อีกแล้วนะน่ะนู่นน่ะ น้าปอนนะมันจะได้อีกแล้วอีกแต้มแล้วนะ โอ้โห ไปลุยตามหาแต้มต่อไปกันหลุดไปเยอะมากอะวันเนี้ยทั้งติดกล้องแล้วก็ ถ่ายก็ไม่ได้นะ อือหือ อื้อหืออีกแต้มแล้วโอ้ย ตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้สะกอน โอ้โหกัดตรงหน้าเลยนะต่อ ตัวต่อตัวเลยนะตัวเนี้ย เนี่ยไซส์นี้เลยที่หลุดไปไอตัวที่กระโดดอะ อย่างนี้เลยนะ ป๊าด ไม้ต่อไม้เลย ใช้ดีอ่ะมันเนี่ยห้าหกขีดเลยนะ มันมีสองตัวนะที่โดดหลุดมีตัวแรก ไม่ได้เปิดกล้องหลุด แล้วอีกตัวหนึ่งก็เลย เปิดกล้องแล้วก็หลุดโดดที่เห็นในคลิปอะแต่ตัวนี้ไม่หลุดอะเจ๊ ว้ายเดี๋ยวต้องมาแอบมาตีคนเดียวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาซ้ำอีกสักหน่อยนะ น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ ล่องคลองไอ้นี่มันยาวอ่ะ นี่มันมีอาการอยู่ขวามือเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่า มีขึ้นจิบเนี่ย กัดนะ อยู่ด้วย บอกแล้วมีอาการนะ แต้มที่สามนะ ไซส์ก็โอเค แจ๋วหมดแล้ว นี่ตัวนี้เล็กกว่าตัวที่หลุดนะหมายก็เดิมๆเลยนะตรงนี้ นะตามหาแต้มต่อไปกัน ค่อนข้างมหาชนนะ กัด หลุดไปแล้วมั้งหลุดไปแล้ว ติดหญ้านะ เสียดายว่ะ จุ๊บเหยื่อเราอยู่ตรงปลายหญ้านะ อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมแบบนี้ก็เจ็ดแต้มนะผลงานนะปอนกี่แต้มนะสี่ปะโอ้โหโดนเชือดอีกแล้วผมได้สามนะถ้าไม่รวมตัวที่หลุดผมน่าจะแซงอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องยอมนะคนพาเข้าหมายก็นั่นแหละก็ให้เกียรติเป็นธรรมดานะ <laughs> จากผลงานเหยื่อเป็นอีปุ่มนะที่น้าปอนได้สี่ตัวเลยมั้งใช่ไหมอีปุ่มหมดเลยของผมก็เป็นกบยางดำน้ำนะเป็นกบยางเรื่อยเปื่อยวันนี้ใช้ action ดำน้ำนะก็ยังหลุดอ่ะเหยื่ออะไรก็หลุดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ที ยู เอฟ Fishing ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย